สวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคน เอาละวันนี้ก็มาถึงแบบฝึกหัดหน้าที่ 36 แล้วนะครับ มาดูซิวันนี้มีภาพปริศนาอะไรมาทายน้องๆบ้าง นี่มีหนึ่งภาพนะครับ เป็นนิ้วโป้ง 1 อัน และบวกกับจำนวนอีก 3 อัน อันนี้นะครับ นั่นก็น่าจะหมายถึงนิ้วโป้งแล้วบวกด้วยเท่าไหร่ครับ 3 คำตอบคือเท่าไหร่ 8 เซต นี่คือการเรื่องราวของการเชื่อมโยงความรู้นะครับ กับความจำที่เราจำได้ทั้งหมดจากการถูกสอนครั้งแรกนะครับ เราถูกสอนว่าอันนี้เป็น 1 เป็น 1 เป็น 1ใช่ไหมฮะและอันที่ใหญ่กว่านี้อีกอันหนึ่งที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยมีค่าเป็น 5 นะครับ ถ้าน้องประมวลความนี้ได้ก็แสดงว่าเขามีความจำละจำได้ละที่สอนมาตั้งแต่หน้าแรก ๆ เลยเอามาดูโจทย์โจทย์บอกว่าไงครับ บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่ครับ 1 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 ตอบเท่าไหร่ครับ 8 เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ 2 บอกว่าไงครับ บวก 5 ลบ 5 บวก 2 บวก 5 ลบ 5 แล้วก็บวกด้วย 2 คำตอบคือ 2 เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ 3 บวก 3 บวก 1 แล้วก็บวก 5 บวก 3 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 5 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 9 เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ 4 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 8 เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ 5 บวก 1 บวก 1 บวก 5 บวก 1 บวก 1 แล้วก็บวก 5 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 7 เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ 6 บวก 2 บวก 1 บวก 1 บวก 2 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบคือ 4 เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ 7 บวก 4 ลบ 3 บวก 5 บวก 4 ลบ 3 แล้วก็บวกด้วย 5 คำตอบคือ 6 เซต ต่อไปข้อที่ 8 บวก 2 บวก 1 บวก 5 บวก 2 บวก 1 แล้วก็บวกด้วย 5 คำตอบคือ 8 เซต ต่อไปข้อที่ 9 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 บวก 5 บวก 2 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ 8 เซต ต่อไปข้อที่ 10 บวก 1 บวก 5 แล้วก็บวก 1 บวก 1 บวก 5 แล้วก็บวกอีก 1 คำตอบเป็น 7 เซต เสร็จแล้ว 10 ข้อ ไม่ยากใช่ไหมครับ คุณครูอย่าลืมนะครับ เรื่องการบอกโจทย์ ยังไงต้องบอกนะครับ บอกทุกวัน บอกมากกว่า 10 ข้อก็ได้ 20 ข้อก็ได้ 30 ข้อก็ได้ แต่ว่าหลักฐานเนี่ย คุณครูขอแค่กี่ข้อครับ 10 ข้อที่มีอยู่ และสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าลืมที่คุณครูบอกนะครับ หมายถึงคุณครูที่กำลังสอนอยู่เนี่ย บอกคุณครูที่กำลังดูคลิปเนี่ยว่า ทุกคนต้องมีอะไรครับ มีอะไร 1 ต้องมีเวลา 2 ต้องมีอะไรครับ วิธี และท้ายสุดต้องมีอะไร วินัย สามสิ่งนี้นะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ พยายามหาให้ได้ สร้างให้ได้นะครับ แล้วรับรองว่าทุกคนจะเก่ง เพราะว่าสามสิ่งนี้เอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตประจำวันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้จะมาหน้าที่ 37 นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ